ขอประกาศเตือนเพื่อนๆนะครับ จากร้านสบายโฟนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนจะซื้อโทรศัพท์ต่อนะครับ จากคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักนะครับ ในการซื้อ iPhone นะครับ อันดับแรกคือเราต้องให้เขาออก iCloud ให้ก่อนนะครับผม ออก iCloud ลงชื่อออกให้ได้นะครับ แต่ถ้าซื้อมาแบบนี้บางทีเนี่ยเขาขาย 2,500 11 Pro เนี่ยเป็น ติดแต่ว่าติด iCloud นะครับ ค่าปลดเนี่ย มันแพงกว่าค่าซื้ออีกหลายเท่านะครับ หรืออาจจะปลดไม่ได้ด้วยซ้ำเหมือนตอนนี้ติดจำนำ iCloud มานะครับ เนี่ย ปลดทีก็มันมีต้องปลดแบบบายพาสนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็ใช้งานไม่ได้โหลดอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับผม นะฮะก็ยังไง ก็ นี่ครับ เรามาระวังกันด้วยนะครับผมใครที่จะซื้อ iPhone ต่อนะครับอันนี้ก็ 2,500 ก็ทำอะไรไม่ได้เลย นะครับ บายพาสก็หลายตังค์นะครับหลายพันแพงมากนะครับถ้าไม่บายพาสก็ใช้อะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับฝากด้วยแล้วกัน